สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่าย ช่วงนี้เราจะไปทำความรู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะคะ แต่เดิมนั้นประเทศไทยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือระบบกษัตริย์เป็นศูนย์กลางในการปกครองจนสมัยรัชกาลที่ 7 ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อันเป็นผลมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคม และชนชั้นกลางในเมืองนั้นขยายจำนวนมากขึ้น คณะราษฎรได้ก่อการปฏิวัติในวันที่ 24 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2475 นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ได้ประกาศใช้พรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พ.ศ. 2475 ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย เนื้อหาในสรุปของทั้ง 39 มาตรานะคะ ก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเริ่มการปกครองแบบสมัชชาโดยให้คณะกรรมการราษฎรจำนวน 15 คน มีหน้าที่ในการบริหารให้เป็นไปตามนโยบายของสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 70 คน ซึ่งมาจากการแต่งตั้ง มีบทบาทในการออกกฎหมายต่างๆ ดูแลกิจการของประเทศ มีอำนาจในการถอดถอนข้าราชการ รวมไปถึงคณะกรรมการราษฎรได้ อีกทั้งยังมีสิทธิ์ในการวินิจฉัยการกระทำของพระมหากษัตริย์ได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะ รัฐธรรมนูญยังระบุให้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก โดยประชาชนมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งได้เมื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ แต่ณขณะนั้นนะคะก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว และทางคณะราษฎรก็ได้ทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาใช้แทน ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยถูกยกเลิก เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้ในเวลาต่อมาค่ะพรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวปี พ.ศ. 2475 จึงมีระยะเวลาประกาศและบังคับใช้รวม 5 เดือน 13 วัน คุณกำลังชมรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายนะคะ คุณสามารถติดตามข่าวสารจาก Thai PBS ได้ผ่านทาง Facebook Twitter และอย่าลืมนะคะติดตามได้ทาง YouTube ค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ